สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็กลับมาอยู่กับนุ่นอีกแล้วนะคะ ที่ช่องนุ่นนี่ CW นั่นเองนะคะ อยู่กับนุ่นที่สวีเดนค่ะสำหรับวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ตรงเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรายได้ของออแพร์เท่าไหร่ แล้วก็พอใช้ไหมหรือว่าค่าครองชีพที่นี่ประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับจะเป็นภาพคร่าวๆให้น้องๆที่จะมาเป็นออแพร์ที่สวีเดนละกันเนาะจะได้แบบพอรู้อะไรนิดนึง เพราะว่าตอนนุ่นมาเนี่ยค่อนข้างหาข้อมูลยากนิดนึงไปเริ่มกันที่เงินเดือนของออแพร์กันเลย <laughs> แต่ละคนก็จะต่างกันไปนะคะ แต่ว่าตามกฎแล้วเนี่ยเงินเดือนของออแพร์ที่ขั้นต่ำนะคะ ต่อเดือนก็คือจะประมาณ 3,500 โครเนอร์นะคะสำหรับ rate เนี่ยนุ่นจะขอคูณ 3 ละกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ย rate ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.2 3.3 แต่เพื่อเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักก็ขอคูณ 3 เลยละกันนะคะ อาจจะลดหย่อนนิดหน่อย ต้องขออภัยนิดนึงนะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงไก่แล้วก็เสียงแกะเพราะนุ่นเนี่ยตอนนี้นะคะมา take vacation ก็อยู่ที่ฟาร์มไก่แกะของคุณแม่ของคุณแฟนนะคะ โอเค ก็มาต่อกันเลยสำหรับเงินขั้นต่ำของออแพรอยู่ที่ 3,500 โครเนอร์ใช่ไหมคะคูณเงินไทยแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10,500 บาทถ้วนนะคะ หรือว่าอาจจะมากน้อยก็อยู่ที่ rate เงินละกันเนาะ แล้วก็ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้ 10,500 บาทถ้วนเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละบ้านนะคะ บางบ้านก็จะโอเคให้ประมาณ 4,000 4,500 อยู่ที่เราคุยกัน เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราคิดว่ามันน้อยไปเราไม่ match กับเขา หรือว่าเขาก็อาจจะแบบว่าเพิ่มเงินให้เราอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่การตกลงนะคะว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่บางคนคิดว่าโหทำไมน้อยจังอะ 10,500 คือแบบ แต่เอาจริงๆก็คือ 10,500 เนี่ย คือเราทำงานแค่ 25 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ ก็ตกที่วันละ 5 ชั่วโมงเท่านั้นเองเนาะ ก็ถัวๆไป แต่ก็แอบน้อยนิดนึง แต่ก็โอเค พออยู่ละ ไม่ได้แบบทำงานแบบเยอะแยะเนาะ ก็จะเลี้ยงเด็กเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านด้วยนะคะ มาต่อกันหลังจากที่ได้ 3,500 เนี่ยนะคะ ต้องหักภาษีด้วยของออแพรจะหักภาษีอยู่ที่ประมาณ 7-8-9% แล้วแต่เมืองนะคะ เราก็สามารถที่จะยื่นเรื่องได้ แล้วก็ขอลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็หลังจากหักภาษีแล้วนะคะ 3,500 เนี่ย เราก็จะหักภาษีไปก็จะเหลือประมาณ 3,000 ต้นๆ คิดง่ายๆ บางบ้านจะโดนหัก 500 ออกไปเลย ก็เหลือ 3,000 เพราะว่าบางบ้านเขาไม่ได้คิดคำนวณแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆนะคะ ก็ของนุ่นก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆนุ่นจะอยู่ที่ประมาณ 3,100 ต้นๆนะคะ ก็ประมาณนี้ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,000 บาท 9,000 บาทพอกินปะ 9,000 บาทถามว่าพอกินไหมสำหรับค่าอาหารเนี่ยมันจะอยู่ที่ขึ้นอยู่กับครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เราจะได้กินข้าวกับเขาได้นอนพักกับเขา คือเราจะได้ห้องนอนได้ที่พัก ห้องนอนกับที่พักก็ที่เดียวกันเนาะแล้วก็ได้กินอาหาร3มื้อก็คือกินที่บ้านเขาค่ะ ก็เขาก็จะมีซื้อของมาให้เรา เราอยากได้อะไรเราก็บอกเขาหรือว่าเราไปซื้อเองแล้วก็เอาบิลมาเบิกกับเขานะคะ เวลาเราออกไปกินข้าวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ 100 โครเนอร์นะคะ หรือประมาณ 300 บาทไทยนั่นเองนะคะ โดยประมาณค่ะ ค่ารถไฟนี่ก็ประมาณ 37 โครเนอร์ต่อรอบนะคะ อันนี้นุ่นอยู่เมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ไปกลับนี่ก็ประมาณ 74 โครเนอร์ ตีไป 75 ก็ประมาณ 200 นิดๆ ค่ารถไฟนะคะอ่ะมาพูดเทคนิคนิดนึง การที่เราจะอยู่รอดเนี่ย ค่าใช้จ่ายของออแพรมีอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายของออแพรถ้าเราประหยัดจริงๆน่ะ ตัดเรื่องอาหารกับที่พักเราไม่เสียอยู่แล้ว กับเรามีเงินในกำมืออยู่ 9,000 บาท เราจะทำยังไง เก็บเงินยังไง หรือว่าจะใช้ไปเลยให้หมดก็เอาที่สะดวกเลยละกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะให้พี่นุ่นแนะนำนะ ถ้าน้องอยากจะอยู่รอดโดย 9,000 บาทเนี่ย โดยการแบบเราเป็นผู้หญิงใช่ปะก็ต้องมีช้อปปิ้งบ้าง มีไปเที่ยวบ้าง อยากเก็บเงินด้วยใช่ไหม ไหนๆก็มาหาประสบการณ์ต่างประเทศแล้ว ก็เวลาคุยกับ host เนี่ยอยากให้น้องเนี่ยขอค่ารถค่าเดินทางพวกรถไฟรถบัสนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยขอให้น้องเนี่ยคุยกับ host เลยว่าช่วยออกเวลาแบบว่าขอบัตร unlimit ที่แบบว่าขึ้นรถไฟแบบไม่อั้นอะต่อเดือนได้ไหมประมาณว่าช่วยออกค่าเดินทางได้ไหมนะคะแล้วก็ขอเรื่องซิมการ์ดเรื่องโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะว่าซิมการ์ดเนี่ยเราต้องใช้ไหนจะโทรไหนจะส่งข้อความไหนจะอินเทอร์เน็ตนะคะ ขอเขาเป็นรายเดือนให้เขาช่วยออกได้ไหมนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้เยอะเลยค่ารถไฟ ค่ารถบัสแล้วก็ค่าซิมการ์ดนะคะ รถไฟกับรถบัสเนี่ยส่วนมากจะเป็นรวมกันนะคะ ขึ้นได้แบบไม่อั้นนะคะ ขึ้นมันลิงก์กันอยู่แล้วไม่เหมือนบ้านเราที่จะต่างกันเนาะก็ขอเลย2อย่างเนี้ย เป๊ะเวอร์แล้วก็อยากคุยค่าเรียนนะคะ คุยเรื่องเรียนก็ขอถามเขาได้ว่าเขาจะช่วยออกค่าเรียนได้ไหม แต่ว่าตามกฎแล้วเนี่ยก็คือออกให้1คอร์สแรกนะคะ และหลังจากนั้นอาจจะไปเรียน SFI อันเนี้ยเรียนฟรีค่ะ ก็เก๋ๆไป แล้วก็ที่เหลือก็จะเราก็จะกินใช้ช็อปของเรานะคะ ก็อยู่ตัวแล้วแหละ ถ้าเกิดมีค่าตั๋วรถไฟเนี่ย คือไม่ต้องจ่ายแหละ เพราะว่ามันแพงมากเลย ถ้าไม่ขอค่าตั๋วเนี่ย ปวดหัวแน่นอนค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ เป็นออแพร์ก็ถ้าได้2อย่างนี้ก็เพลิน มีอะไรอีกที่กินข้าวก็ตีไปเลยมื้อละ100โครเนอร์นะคะ มื้อละ300บาท ถ้ากินข้างนอกนะ แต่ว่าถ้าน้องจะประหยัดเนี่ย ทำแซนด์วิชไปเวลาสมมติจะออกไปข้างนอกหรือจะไปเรียนเนี่ย ก็ทำเป็นแซนด์วิชหรือว่าทำเป็นอาหารไทยไว้ แล้วก็ห่อข้าวไปกินก็จะไม่เสียเงินค่ะ ก็จะประหยัดได้เยอะ แต่ที่สำคัญเนี่ยการที่เราจะมีรายได้เพิ่มนะคะ ส่วนมากน้องต้องคุยกับ host ค่ะว่า ถ้าเราทำเกินเวลาเนี่ย เขาจะจ่ายค่าล่วงเวลาไหม คุยให้เคลียร์ไปเลย เพราะว่าถ้าเขาจ่ายปุ๊บเนี่ย เราจะมีกำลังใจในการทำงาน แล้วเราก็จะได้เงินมาช้อปปิ้ง แล้วก็เก็บเพิ่มด้วย นุ่นก็คุยกับเพื่อนๆออแพร์อยู่บ้างนะ บางคนก็จะถามว่า เอ้ย ส่งเงินกลับบ้านหรือเปล่า สำหรับนุ่นน่ะ คือแบบ ส่งเงินกลับบ้านไหม นุ่นไม่ได้ส่งเงินกลับบ้านเลย เพราะว่าเงินเดือนมันแค่ 9,000 บาทอะ จะส่งเงินกลับบ้านยังไงดีอะ เพราะว่าอันนี้คือไม่ได้อะไรนะ คือไม่ขอเงินจากที่บ้านนี่ก็มหัศจรรย์แล้ว แต่ว่าคนไหนที่ส่งเงินกลับบ้านได้เนี่ยคือแบบ ยกย่องอะ คือแบบที่สุดของที่สุดนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ สาระแก่นๆก็คือเงินเดือน 9,000 บาท หรือประมาณมากน้อยกว่านี้นิดหน่อย ถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะแบบได้ล่วงเวลานะ หรือว่าตกลงว่าได้มากกว่านี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ถือว่าโอเค ถ้าประหยัดไม่ซื้อข้าวข้างนอกมาก แล้วก็ช้อปปิ้งได้นิดหน่อยค่ะ ถ้าเกิดอยากช้อปปิ้งเสื้อผ้าถูกๆไป H&M นะคะ ตอนลดราคาถูกเวอร์ ก็ประมาณนี้แหละ เอาล่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ พัดกล้องปลิวไปหลายรอบมาก แล้วก็น้องไก่ก็แก๊ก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  <laughs> ก็ตามนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ มีคำถามที่อยากรู้เกี่ยวกับออแพร์นะคะ ก็พิมพ์ข้อคำถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นุ่นจะมาตอบ หรือว่าจะอัดคลิปตอบนะคะ แล้วไว้พบกันคราวหน้าแล้วกันเนาะ ตามนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุ่นทำคลิปต่อๆไปเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ